ครับ สวัสดีครับแฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผม เอามื้อนี้แอดมินพาเดินทางไปปราสาทนะครับเนาะ เอาผลไม้ไปเซ่นไหว้ผีผูกคอตายครับผมเนาะ เพิ่นตามทวงฮอดบ้าน ตามทวงสัญญาเนาะครับเนาะ ว่าผลไม้ยามใดสิได้กินเนาะ ก็ได้พากันเดินทางไปกับทีมงานเนาะครับเนาะ ช่องต่างๆ เนาะครับเนาะ ช่องกล้าพารวย ช่องเบิกทรัพย์นาคี โอปอ และพ่อไสวเนาะครับเนาะ กับเจี๊ยบแชนแนลครับผม พากันเดินทางไปกับอาจารย์เพิ่น กับไปทำพิธีขอโชคนำกัน ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับผม เบิ่งคลิปให้จบ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ สำหรับคลิปนี้ครับ
เสี่ยปอ
เล่าว่าอันเป็นผีผูกคอตาย เอาแต่ตัว เป็นผีผูกคอตายแค่นี้
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เนี่ย สัมภาษณ์แกสักหน่อย คือวันที่ผมมาทำพิธีกันวันนั้น
ครับ
ผีตายโหง
ครับผม
ไปตามเมียกล้าพารวยครับ
อ๋อ ไปตามเมียแก
แม่นครับ ว่าเป็นผีตายโหงที่นี่
อยู่ป่านี่
แม่นครับ
สาที่ไม่กล้านะกล้าจะเข้าไป ไปได้บ่ได้จึงบอก
ผมรอข้างนอกนะ
ไปลากมาแต่พุ่นมา
โอ้ย
เอาเพิ่นก็ย่างเข้าไปข้างในซั่น
ผมกล้าเข้าไป
ก็คือจะไปรอเพิ่นอยู่นี่แหละครับ
ลงมาอีกแล้ว
ก็คือ
เขาเสียสละ
เสี่ยปอ
ครับผม
ก็คือที่ผ่านมาเคยมา
เคยมาครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
คือที่ได้มาขอตัวเลขจาก
ขอโชค
ท่านนะ ขอโชค
จากภูมินี้
ครับผม
ครับผม
แล้วทีนี้เมียของกล้าพารวย ปุ๊บผีตายโหงก็ไปเข้าฝัน
นำฮอดบ้าน
นำฮอดบ้านครับ แกสัมผัสได้ครับ แกก็เลยไม่กล้าลงเลยครับ ไม่กล้าลงจากรถเลย
นำไปหาบ่
ครับผม ไปบอกว่าเป็นผีตายโหงที่อยู่ที่นี่นะครับ
โอ้
ผีผูกคอตายไหมครับ
ที่แน่ๆ ตะกี้เคยพากันมานะครับเนาะ
เคยมาครั้งหนึ่งครับ
ที่ว่าผีผูกคอตาย
ครับ
มาขอโชค
ครับผม
วันนั้น บาดนี้ก็เลยมา
คือ FC
กล้าพารวย
แม่นครับ
โอ้
ให้เอาผลไม้มาให้
มา
โอนเงินมา ไปซื้อผลไม้มาให้
ครับ มาเซ่นไหว้
ครับผม ผีผูกคอตาย
ผีผูกคอตายอยู่ปราสาทแห่งนี้
ในป่าเนี่ยครับ
ครับผม
ผมไม่อยากเข้าไปนะ
ครับผม ว่าเป็นหยัง
ครับ
ติสันตา สันติเตยัง มุนีตรังสาธโวเมตังธัมมัสสวนกโล ธัมมัสสวนกโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโล ยัมภทันตา มื้อนี้เด้อ ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ภูมิผีปีศาจ ภูมิเจ้ากรรมนายเวร ภูมิยมทูตยมทา ผีหัวขาด ผีหัวขาว ผีหัวดำ คันเป็นลมน่ะเป็นลมพัดเพยมาดู มารับไปเด้อ อำเด้อ อันผู้ผูกคอตายน่ะ สาคอนน่ะ แต่คอนแต่นั้นคุณยังมุ่งใจดอก ผู้กู้ตายเนี่ยไปห่มเปียกนี่ละ นะกันมารับเอาก็ดีอย่างแล้ว กันมันว่าได้คิดรับทราบแต่ยังเป็นนี่ยันจะดีบ่ลูกก็ดีก็ ผู้พิเวศาสตร์วิญญาณอยู่นี่ก็มารับเอากันเด้อบอกต่อกันไปเด้อ ผิวมีญาติก็มากินน้ำเพิ่นก็ได้เด้อแต่อันนี้มอบให้เพิ่นผูกคอตายอยู่ป่าด้วยกันนี่แหละแต่แบ่งคนละเขตแต่ว่ามานํกันได้ผู้ผีปีศาจมากินได้ น่าจะหลุมพี่หลอกแล้วนะ ทาง แล้วก็มาเบิดเสียงไทยเพิ่นดูมันนี่เอาป้านี่เด้อกินน้ำกันแล้วบอกเพิ่น คนละหม่องคนละบาย
เมื่อนี้ก็ได้เอามาให้แล้วเนาะตามคำเว้า ที่กล้าเว้าหั่นละที่ว่าคันออกสี่หา
ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศกัน
กล้าสินำผลหมากรากไม้ มาเส้นไหว้เนาะ
กดน้ำเพิ่นไม่ได้ เรา ถูกมันจุดดู จุดถูกเสียงไทยดู
มานี่จุดธูปเสียงไทายด้วยครับเด้อบัดนี้
ตัดอันนี้แจก่อน
ธูปเสียงไทายถืออีก
ปักดินเลยเสียงไทยปักลงดินเลย
กันถือสามตัวไว้ที่นี่
เห็นบ่ ปักลงดิน
ได้ฮอดหัวหมูหน่อย
ปักลงดินเลยเด้อ ลงดินแล้วก็กวดน้ำ
คันถึกสามตัวสิเอาเรามาพร้อม
กวดน้ำเพิ่นลงดิน
อ๋อเอาเราพร้อมมาครับ
เออ
เราพร้อมเนี่ยเรากินเราเขากินเรากินเหล้าตัว
เราหายใกล้ตัว อืม อืม
เพิ่นถือเสียงมาสี่ตัวมาหาพระมาปรับกับมันนั่งพระว่าปากดอกขอกินน้ำที่แล้วก็
เออ เออ อืม
พระคันพระบอกว่าจะไปขายของตายที่บ่ตายหมอก็เลยยางกับมางั้น
อืม อืม
ยางกับมาแล้วบัดนี้ก็ มาพ้นแรก พ้นแรกนี่ก็
อืม
คือที่บ้านอยู่ไกลวัดมันพายเห็น
อืม อืม
ครับผม
มาใส่พ้นที่สองเด้
อืมครับ
พ้นเสียว
อืม
เธอเลยละ
อืม
คอยินท้าขนาดแล้ว
โอ
มันเก็บเห็ดน่ะที่ป้านี่
้ อืม
บัดนี้ก็
อืม
พาก็บอกพาก็ว่าหมูเลี้ยงแล้วเพิ่นมาขอน้ำกินที่นี่แล้วเพิ่นว่าพอเก็บเห็ดมาพอ
ครับผม
ของอันบ่ายสองวันสามแล้วแม่โคเขามาแล้วมาสมน้ำมันแรงเนาะแม่โคหลอดเขามาเลยเด้เขาบอกเมียนลงหันเลย
อืม
สวดเมียนหันเลยเด้
ครับผม
ไปบ้านเด้ เอาอย่างเดียวเลย
อืม ครับผม
แต่ว่า
เสียกกับไม่เห็นเสียกอ่ะหายเสียกอ่ะ
อืม
โอ
อืม
ถ้างาไม่ยังหาย
้
อืม
งาผูกคอตาย
โอ้งานก็หายพร้อม
อืม
เขาม่วนลงเลยม่วนมันม่วนตัวลงเลย
โอ้
อืมถมลงหมองเดียวเลย
เอาลงพร้อมกันเลย
นะครับ
โอ้ครับผม
พ้นหนึ่งแหละผมเลย
อืม
เมื่อไกลกันหนักนี่
อืม
อายุ36 ปี36 ปี46 ปี อนิจจาสังขาราอุปาทวิธรรมิโนอุปาทิตวันเตสังโฆปัสโมสุโขอนิจจาสังขาราอุปาทวิธรรมิโนได้บายได้บาย มาได้ตรงผู้ทรง อุปาทวิธรรมิโนอุปาทิตวานิติเตสังโฆปัสโมสุโข อากิดังวัยังกโยปัทวิงเสติตัวเปติวินดังยังวะขะบุญขะนัง เกิดน้ำ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัปปิ ปุตตา สีวะตัง ระโย อุปะกัปปะติ โส ยะถา มะณิ จะยัง เปตา ปูชา จะ กะตา ปุรา ปะริปูรณัมยัง ตุมเห ปุญญัง ปะตัง อะนัปปะกันติ คือหม่องที่อยู่นี่ เป็นที่พักสงฆ์ ครับ ให้อยู่ได้แต่สร้างไม่ได้ ให้อยู่ได้แต่สร้างไม่ได้ อายุเทวาของห้องเตือนเนี่ยนะ ถ้ามันเด้ ห้ามสร้างต่อไปอีก วันนี้เป็นเหตุหนึ่งพระอยู่ไปแล้วก็มันนี่เป็นวัดเป็นวาเขาบ่อยากอยู่เนาะ
นั่งขออย่างเดียวบ่เห็น เอา เพราะไว้นั่งขออยู่บ่อยๆ บ่เห็นนะครับ ว่ากล้าจุด
อย่าไปเหยียบก็พอ
ก็กำลังจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ
จุดธูปเสี่ยงทาย ผมบ่จุดไว้กับเทียนเนาะ ก็เลยบ่เห็น <laughs> เอานี่ละบัดนี้ได้จุดแล้ว ได้เห็นแล้วครับ เลข 3 ตัวนึงเนี่ย เอา
อีกสามตัว
คอยติดตามไปเลยครับ ว่ามันจะเป็นตัวใดครับ ไป บัดนี้
มารอบเมื่อกี้นี่บอกไปว่า 45 เนาะ กระโดด 45 ไปซื้อของมาเซ่นไหว้
คิดว่ามาฮอดนี่ ถ้าบ่มีงานศพนี่จะขอไปนั่งสวดเลยกัน มาเนี่ยก็เลยมาไกล
ผู้ใดเอาดอกไม้มาให้
ที่สวดเลย
อาจารย์ครับ
นี่
เฮ้ย
คือมากคือบ่เห็นแต่ดอกวะ มาหอยตอนไหนนี่เราร้อนกันนี่เดียว
ครับผมก็มารอเลขธูป
คือบ่เห็นถือดอกไม้มา
รอเลขธูปไปนำกันนะครับเด้อ
303
มันจะออกดีบ่
มันมาสิมาอีหลีบ่ครับเลข 3 หันมาก็
นี่คันให้ก็ให้งวด คันถือก็ถือรางวัลเด้อ รางวัลเด้อ เดี๋ยวก่อน
เริ่มมาอยู่มากินแล้วนะครับ
เลขออนไลน์บ่
บ่ครับ
ออนไลน์เองบ่
เริ่มมาอยู่มากินแล้ว
ส่วนมากเพิ่นมักบอกเลข ไอ้นั่นบอกเลขพวกต่างประเทศ
ยามเว็นนี่สิออกเลขมื้อนี้เด้ ยามเว็นนี่เอาเสีย ออกเลขได้
ยามเว็นนี่สิ
ออนไลน์ พวกคาสิโนอย่างเงี้ย ออกรถ
ออกออนไลน์ ออก
ออกเลขได้ไงนี่ไปยามคืนอยู่นี่
มาเอายามคืน
ต้องมาเอายามคืน
ต้องเอายามคืน เลขใหญ่
ยามคืนนี่ครับ คนนี้เพราะว่าจะมาสองคน
ยามเว็นนี่ก็
นั่งสิเป็นสิได้นั่งสิ
แล้วคือบ่กล้ามาเฮ็ดเนาะ
นั่งสิเป็นสิได้คือ สี่
กล้ามาเมื่อกี้นี่ 45
โอ้
ออกอยู่แคนาดาพุ่นเนาะ
คือบ่ค่อย
โอ้ ผู้คนอยู่เมืองนอกเพิ่นได้
ออกสามตัวนี่กล้าสิได้ถางทาง
ขนาดอาจารย์มานี่คือต้องมานั่งเลยสินะ
ตกลงอายุเท่าไหร่ครับ อาจารย์
เออ
อายุ 46 ปีน่ะ
46
46 45
45
45 46 นี่แหละ
45 ที่อาจารย์ 45 ปี
อายุผู้ตายนะครับเด้อ อายุประมาณ 45 46 ปีแล้ว เพราะว่าตายมาปีนึงแล้วเนาะ
46 เนาะ อายุ
หาผลไม้มาให้แล้วผมว่า
แล้วตายมาได้ปีนึงเด้
สามอีกแล้ว
ตายได้ปีแล้ว
33
ตายได้ปีนึงแล้ว
เชือกที่ผูกคอตายเขาวื้อออกนี่ประมาณ 3 เมตรกว่า
เชือกอะ
ว่าบอกแค่นี้นะ มีมาเชือกล่ามควายนะ
โอ้ เชือกแดงเฮานี่
สีแดงเลยเนี่ย
โอ้
เชือกแดงนะครับเนาะ 3 เมตรกว่า
พวกตายก็มักเอาเชือกสีแดงเนาะ มันมักแบบนี้ มันมีแนวภาพไป
เอา ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ พิจารณาไป แล้วก็มารอเบิ่งเลขธูปไปนำกันครับ
พระบ่กล้ามาอยู่นี่ดอก พระบ่เฒ่าอยู่ก็ป่วยอย่างนี้ไปจังซี่ พระถืกหลอกมาแล้วเนาะ นี่เนาะ
โอ้ พระก็อยู่บ่ได้
แล้วก็ไปนอนเอาเลข
พระผีดึงขา 4-5 พรรษา มันจะเอานอนเอาเมียนเอาเลขอยู่นี่แหละ มานอนเสีย นอนแล้วก็ดึงขาก็ท่านแตกอยู่นี่แหละ
เออ
มันขึ้นน่ะ
ดึงขาเลย
ดึงขาเลย
ป้าโธ่
หลวงพ่อที่เป็นหลวงพ่อศรีอยู่นี่ เปิดวิทยุมันขึ้นเบิ่งมึงข่มใจของไว้ 3 เดือน 3 เดือน <laughs> โทรศัพท์นี้เลย
โอ้
โทรศัพท์นี้เลย
นั่น
เราเปิดโทรทัศน์ โทรทัศน์ดังเพิ่งเพิ่งข่มใจของไว้ เราคืออยู่ผู้เดียวนะ
ครับผม
ย่านกันย่านนั่นนะ
เออ
เอาหูจักไปเลยครับ คนย่านเปิดยังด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 ังไว้นะ
ครับผม ประกบเสียงไว้เนาะ
เออ แม่น อันนี้มันเงียบเด้
ครับผม
เอาให้ถืกอีกสามตัวนี่
ขอให้เลข
แต่มาเป็นที่สิมักว่ามันเลขใหญ่ที่ออก บ่ครับ เลขเป็นพวกเลขกันนะเห็นมา
เลขออนไลน์ เลขฮานอย เลขลาวไป
โอ้ย ให้ออกรถเลขใหญ่รถ
เวลาเราความเชื่อของคนที่ซื้อบ่ซื้อนะแต่ความเชื่อ
เนาะ ดวงใส่เลขใหญ่พร้อมรถ
แต่ทางธรรมอาจารย์นี่ ธรรมปานี่นี่ คันได้มาเราเอาเลยเด้ คันมามันคือคันได้มาบ่ไกลนี่ คือมันนั่งเอาเลย
เนาะครับ
นั่งเอาปั๊บเนี่ย มนต์เนี่ยมันจะ แต่เฮานั่งเอาเนี่ย เฮายังมีความว่าปาดโธ่แฮงแท้ บ่ได้เห็นจับเทียนเนี่ย ไหม้จวดจวด เทียนดำปีหมุนดึดๆๆๆ ตัวเกเลยนะ คนบางส่วน เข้าเลย นั่นน่ะเข้าแล้ว คันน้อยปักแก๊กน้อยบ่แม่นมาเข้า คันมาแล้วเข้า คือเฮา คือมันหลอกเฮาน่ะ เนาะ ผมเฮาเนี่ย ไหล วางเทียน วางแป๊กจังซี่ปึ๊บเนี่ย เทียนนี่ไหลแกรกถิ่มปั๊บเลย โอเค เอ้า คือไม้ก็ตรงดีขึ้น คือตกซั่นนี่ จับขึ้นอีกตกอีกอะ ห่วย คันว่าคันจะให้กันดีๆเนี่ย มา คันให้กันดีเนี่ยให้ซะเด้อ อย่ามาหลอกกันตั๋วกัน ข้อยจะได้สร้างบุญให้เจ้า ว่าเจ้าได้ไปเกิดนี่นะ ได้อีหลี
ท่านผู้ชม 1 331
ตรงกัน หนึ่งกับเจ็ดคือกัน
มาแล้วลมบ่
โอ้ย มาในแห่งฮ้อน
คันมาหนึ่งก็แห่งเข้าแก๊บเลยแหละครับผม
คันออกตัวนี้ไม้หักลันเกลงบาดนี้
โอ้ย
รู้สึกว่าลมแรงเลย ลมพัดเลยเนาะ
เอาเด้อ ปูเด้อ ให้มันออกตัวนี้
รับเทียนอยู่นั่น
331 นะคะ
จ้ะ ลมก็พัด
คันสิออกตัวนี้ก็เฮ็ดให้เห็นจักบาท
โจรผลหมากรากไม้ขึ้นมาดูนั่น 70 อยู่ต้นนั้นอยู่หมากไม้อะนะ
70 เป็นราคามันบ่ครับ
เออ ราคามันน่ะนะ อย่าถิ่ม
70
ตลกบ่
โอ้ ตลกโคตร โอ้ บ่เป็นตาย้านติ ป้าสันป้าแล่นเข้าป่า
ได้แล้ว 331
โอ้ย ชวนเข้าไปก็บ่มีคนเข้าไปยังไงวะ
ที่แน่ๆก็คือ
ต้องบอก 33 ที่คันมานั่น คันมา มากับอาจารย์ดี ช่องเจ้าก็ได้ ช่องเจี๊ยบก็ได้ มาก็ได้ คันจะเอาดี มาหาอาจารย์เลย แล้วก็มานั่งเอาเลย ยามคืน
ยามคืนติครับ
ถ้าว่า 6 โมงฮอดนี่ มันสะดวกสะดวก
พ่อซุมเหล้านี่ติครับ
ต้องพอไหว พอไหวสิ
ตอนเข้าเข้าได้ แต่ตอนออกมันก็ขึ้นยาก
ห้องนั่งข้างนอกเอา
ครับผม
ดูไปดู 31
331 ครับ
เอาเด้อกล้ามาขอมื้อนี้แล้วก็ 331 นี่ ออกมันทั้งฮานอยออกทั้งเลขใหญ่โลด
เอาเลขใหญ่เลยครับ คนตั้งที่
อัน
เอฟซี ที่มีโชค
ก็เฮ็ดให้กล้าเห็นจักบาทในร้านโปเปะจักบาทนี่เป็นหยัง สิได้มั่นใจ สิได้ซื้อ
บ่แล้วเอิ้นเข้าไป บ่เข้าไปข้างในเนาะ คันไปข้างในนำก็สิโป๊ะเป๊ะอยู่นั่นแหละเมื่อกี้
<laughs>
ไปหม่องอันหม่องทับไว้นะ ไม้ทับไว้อยู่นะ
ฝากไว้เพราะเป็นแนวทางเนาะ อันนี้ก็
อยู่ในหั้นมันมีหม่องไม้ทับไว้อยู่ ว่ามา มา มา เอิ้นเข้าไป
เพิ่นเอาไม้ทับไว้
เออ
เต็งไว้เลย
หม่องหั้นแข็งเด้ เพิ่นก็เลยเอาไม้ทับไว้
วันเอาผลหมากรากไม้เพิ่นมาไหว้เพิ่น เพราะว่าเอฟซีได้ 45 ครับ ได้เลขต่างประเทศ
ครับผม
เลขใหญ่ต่างประเทศอยู่แคนาดาครับ เพิ่นได้โชคนำ เพิ่นก็
โอ้
กล้าก็เลยว่าเนาะ ก็ว่าคันออก 45 กล้าสิซื้อผลไม้มาไหว้
ก็เลยซื้อมา
คันออกสามตัว กล้าสิมาถางทางให้เที่ยวออกไปข้างนอก ไปรับบุญอยู่วัดพุ้น
เออ บ่ได้ให้บูยากปลายาก
แม่น บ่ให้บูปลายาก บ่ให้ของขายาก เฮ็ดเป็นทางแปลนไปเลย
เออ
สิได้มาถางขออนุญาต
ตามนั้นเด้อครับเด้อ
ทางบ้านเพิ่นหมดละ มาถางให้
เลขธูปออกมาที่
อันนี้ก็ได้ตัวเลขแล้ว
มาขอนะครับเนาะ ก็คือ
เนาะครับเนาะ
331
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ผมกด
331 เด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นครับผม
นี่ครับเด้อ
ก็คือ
นี่เป็นเลขที่นำ
มาขอโชค
ครับเนาะ
อยู่ป่าช้านะครับเนาะ ผีตายโหงผูกคอตายครับผม ครับผมเนาะ ก็ให้สามตัวเลย 331 331